เพื่อนๆรู้ไหมว่าในโลกเรานี้มีกุหลาบกี่สายพันธุ์กัน บนโลกเรานี้มีกุหลาบมากกว่า สี่หมื่น พันชนิดแต่ละพันธุ์ก็มีเอกลักษณ์ต่างกันไป ทั้งรูปทรง ขนาด กลีบ และสีสันของมัน มีสีชมพู เหลือง แดง ขาว ม่วง บางพันธุ์ก็มีสองสีผสมกันนะ กุหลาบไม่ใช่แค่สวยเท่านั้น กลิ่นก็แตกต่างกันด้วย และในวงการการปลูกไม้ดอกหรือที่เรียกในภาษาอังกฤษว่า horticulture ก็มีพันธุ์ใหม่ๆเกิดขึ้นทุกปี บางพันธุ์ตั้งชื่อตามคนดังเพื่อให้เกียรติ เช่นพันธุ์ของมาริลินมอนโร พันธุ์ของ Queen Elizabeth หรือพันธุ์หลุยส์เดอฟูเนส นักแสดงตลกจากฝรั่งเศส รวมไปถึงคาสตาฟิออคซึ่งเป็นนักแสดงโอเปร่าจากการ์ตูนตินตินด้วย แต่กุหลาบที่โด่งดังที่สุดในโลกคือพันธุ์ Peace Rose หรือกุหลาบแห่งสันติภาพ ดอกมีสีเหลืองนวล ไล่ชมพูปลายกลีบ อ่อนโยนและสวยงามมาก มันถูกพัฒนาขึ้นในฝรั่งเศสในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง และตั้งชื่อว่า Peace ที่แปลว่าสงบสุขหลังสงครามนั่นเอง เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของความหวังและสันติภาพของทั่วโลก เป็นพันธุ์ที่คนปลูกกันมากที่สุดในโลกเชียวละ แล้วเพื่อนๆเคยเห็นกุหลาบพันธุ์ไหนบ้างที่บ้านเรา คอมเมนต์บอกจี้บ้างนะ จี้รู้ จี้เล่า